ช่วงนี้เราไปดูบรรยากาศการต้อนรับแอนโทเนียโพซิ้วกันหน่อยนะครับหลังจากคว้าตำแหน่งรองอันดับ1 Miss Universe 2023 มานะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งในประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราในรอบ 35 ปี บรรยากาศวันนี้คึกคักมากนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิมีทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ไปรอต้อนรับเธอนะครับติดตามพร้อมกันกับคุณมุกรวีดีบุกคำรายงานสดเข้ามาจากสุวรรณภูมิครับ
ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
พี่เบิ้ลเปิด
เชิญค่ะ
สำหรับบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้นะคะต้องบอกว่าค่อนข้างคึกคักเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าแฟนๆนางงามนะคะแห่มารอต้อนรับแอนโทเนียโพซิ้วกันตั้งแต่ในช่วงบ่ายค่ะซึ่งแอนเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาในช่วงเวลา 5 โมงเย็นที่ผ่านมาเองนะคะต้องบอกเลยว่าเสียงตะโกนเรียกแอนโทเนียเนี่ยดังสนั่นเลยค่ะอย่างด้านหลังที่เห็นตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ แอนโทเนียเนี่ยกำลังขึ้นเวทีนะคะพูดคุยขอบคุณ พี่น้องประชาชนคนไทยนะคะที่ส่งกำลังใจให้กับเธอซึ่งก็อย่างที่ได้ยินเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เสียงดังมากแล้วก็สนามบินเนี่ยแทบแตกค่ะ มีทั้งด้านบนด้านข้างโดยรอบนะคะสนามบินเนี่ยก็คือแห่กันมาต้อนรับค่ะรวมถึงคณะสื่อมวลชนเองด้วยสำหรับช่วงที่แอนโทเนียนะคะได้เดินออกมาเนี่ยเธอปรากฏตัวด้วยชุดไทยจักรีค่ะเป็นชุดที่ออกแบบโดยภูษาผ้าลายอย่างได้รับแรงบันดาลใจจากชุดไทยจักรีหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยม8 แบบนะคะ ปักประดับด้วยงานหัตถศิลป์สะพักเฉวียงบ่านะคะตามอย่างชุดไทยจักรีค่ะก็จะเห็นนะคะว่าประดับปีกแมลงทับลายพุ่มข้าวบิน ใช้โทนสีเขียวน้ำไหลค่ะเป็นสีมงคลของประจำวันอาทิตย์นี้นะคะและแสดงให้เห็นถึงความร่มเย็นเป็นการต้อนรับกลับสู่มาตุภูมิอันอุดมสมบูรณ์อย่างอบอุ่นนะคะในส่วนของผ้านุ่งของแอนเนี่ยก็ตัดมาจากผ้าลายอย่างค่ะลายอรุโนไทยหมายถึงรุ่งอรุณแห่งความสุขด้วยลวดลายที่เขียนเป็นนางฟ้านะคะแล้วก็เป็นพัด ก็จะเห็นความสวยงามของชุดที่แอนโทเนียใส่มาในวันนี้นะคะก็คือตั้งใจที่จะสวมใส่ชุดไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ และเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะที่แอนเนี่ยได้ขึ้นเวทีไปแล้วเนี่ย แอนก็จะตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะเปิดใจถึงความรู้สึกที่เธอเนี่ยได้ไปคว้ารางวัลนะคะรองอันดับหนึ่ง Miss Universe 2023 มาฝากคุณผู้ชมหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะแอนเนี่ยก็จะเดินทางไปที่ท้องฟ้าจำลองนะคะแล้วก็มีการตั้งขบวนค่ะแล้วก็แห่รถนะคะไปโดยรอบบริเวณนั้นซึ่งรถที่เธอนั่งเนี่ยก็จะเป็นรถโรลส์รอยนะคะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปติดตามบรรยากาศการแห่ขบวนของแอนโทเนียกันค่ะ